เออ
ตอนเด็กเคยเกี่ยวข้าว แบบนั่งเครื่องมาเกี่ยวช่วยตัวเองตอนเด็ก
ตรวจครูอ้อยนินทามึงเด้อตรวจเด้อกูกำลังสิลงให้มึงเบิ่ง
เนี่ยโตดมึงเกี่ยวข้าวเลยเห็นไหมเห็นไหมตอกเกี่ยวข้าวเตรียมไว้สำหรับไอ้โตด
ไอ้นี่นี่นี่เห็นไหมตอกเกี่ยวข้าวนี่นะครูอ้อยเตรียมไว้ให้มึงมาเลยนี่
สำหรับไอ้โตดคนเดียว
เออ มึงบอกว่ามึงทำนา มึงมาเขามัดให้เขาเลยนี่
เลยมาเกี่ยวข้าวเลย
เกี่ยวข้าวไม่เป็น
ไอ้ไอ้นี่บรรยากาศบ้านบ้านหลังหน้าบ้านของเขานี่ไอ้ไอ้
หลังบ้านหลังบ้าน
ไม่ใช่ไอ้ไอ้ไอ้ที่ถ่ายอยู่เนี่ย คือของหน้าบ้านเด้อ
ห้องครัวเว้ย
เดี๋ยวจะไปถ่ายจีสติงมาลงให้ดู
แอดเดี๋ยวโดนถีบเลยเดี๋ยวมึงโดนถีบ
นี่ ไอ้เมื่อกี้ที่ถ่ายคลิปแรกอะเออเดี๋ยวไปต่อใหม่เว้ย มันจะมีบ้านสองหลังสามหลังคนเด้อเขาเจ้ารวยรวยเด้อพี่น้องแมวเด้อมาหาเบิ่งเอามารวดมานี่
โอสมพรปาก
พี่น้องแม่
โอ้ยเงื่อนเขาเจ้าเด้อเดี๋ยวเสาไม้แดงเด้อพี่น้องเด้อคันไปซื้อนี่เป็นโอ้หลายแสนมาเลย
ไม่ซื้อ ของฟรีเว้ย
ถ้าไปซื้อเขาพูดถึงว่าถ้าไปซื้อ
ก็ไม่ได้ซื้อไง
ดูเด้อพี่น้องครัวกินคนเดียว
กินที่ไหน
แขก แขกมากินแก้วเดียวครัวเขากินแก้วเดียวแต่หลายขวด
กินหมดขวด
เอาดีใจกินไม่ได้เหรอดีใจ เพื่อนมา กินได้ กินดื่มเพื่อสุขภาพ เอาจริง
ดูเด้อพระใครอยากได้ผ้าคามดูเด้อดูนิตยามันแขวนมันไม่เอาออกห่างกายมันเลยนี่
ๆ มันชอบมาก
สวยสวย
ใครเฮ้ยไปเว่าไปเว่าจังสี่มันในประคูคนมันสิบ่ว่าไปหยังบ่วะ
อืม
ผ้าคามยังไม่ครบคนเด้อมันหมดสต็อกกันเลย
ก็มันสวยอ่ะทำไมอ่ะ
ใครมาหาถึงจะได้นะ ไม่มาหาจะไม่ให้
เออก็ก็เขาพูดไปแล้ว
อืมอืม
ใครมาหาฉันฉันถึงให้นะ ไม่ใช่ว่าฉันจะให้ทุกคนโนค่ะโ
อืม
อืมมาได้
น ถ้ามาแล้วคุณโอเคเลยจัดให้ แต่ถ้าไม่มาน่ะ
อืม
sorry ค่ะ
อืมอีลุงมึงฟังไว้เด้อลุงมึงอยู่ไกลมึงบ่ได้ดอก
ไม่ลุงทองจะส่งไปให้กรณีพิเศษ
อ๋อ เหตุผลเพราะว่าเขาเป็นคน
ไกล
ผู้อยู่ไกล
คนไกล
ใช่
บ้
คนไกล
ลุงท
า
บ้าน
องให้ แต่หมายถึงว่า คนอื่นไม่มา ไม่ให้ค่ะ
โอเค
อยากได้คือต้องมาเอาที่บ้านครูอ้อย
โอเคเลย มาเอานะครับ มาเอาผ้าครามนะครับ ผมมาเอาผ้าคราม คือพอพอดีว่าครูอ้อยเขาเป็นคนที่ประหยัดคำใช้คำว่ามาเอา
คราม
มาเอา
มาเอาผ้าคราม
มาเอา
จบคลิปก่อนเด้อ。